สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับผม มื้อนี้พามาเบิ่ง รถ แต่งสวยแต่งหล่ออู่สุนทรการช่างครับ ตัวนี้ รถ สองร้อยสิบแรงครับฮีโน่ ซีรีส์ห้าร้อย กันส้นตี ยื่นมาใหม่ครับ ผู้ใดหารถดำดินนะครับรถดำดินไว้ใส่งาน หน้างานรถดำกำลังมาครับตัวนี้ เจ็ด แสน เก้าหมื่นบาท ผู้ใดหารถดำดินอยู่ครับด่วนๆมาเลยครับพร้อมใส่ พร้อมใช้ แต่งงามๆแต่งสวยๆแต่งรอๆครับ แก้มเลดกันส้นเลดครับไฟลาวไฟซีชั้นครับ กระจกหน้าสา เต็มๆครับ รถงามครับรถต่อใหม่ครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท รถต่อใหม่ด้วยครับ สวยงามครับสวยงาม เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบแรง เดี๋ยวฟังเสียง คือว่าติด สวยงามครับสวยงามฟังเสียง ฟังเสียงหวานๆของน้องชมพู่ครับ หวานๆครับ นี่มาเบิ่งข้างในครับ วี ไอ พี เลย ผู้ใดสนใจครับรถดำต่อไม้ครับ กิ่งกลางมาได้ อู่สุนทรการช่าง วี ไอ พี ครับข้างในเบิ่งราวไฟ ข้างในสิประมาณนี้ครับ มุมมองข้างในครับ หัวเกียร์แต่งครับบุ่มพวงมาลัย ฟังเสียงหวานๆ ระบบเบรกเต็มที่ครับ ท่อแฝดสาม แต่งเต็มเต็ม คัดซี่สวยครับ ฝาครอบเลสครับ ใครสนใจ ยิงกลางออกมาได้ครับ หาผู้ใดหารถดำอยู่ด้วยครับรถดำ ต่อไหมครับไม่ต้องห่วง มีรับประกันครับรถต่อไหม ตัวนี้เครื่องสองร้อยสิบแรงนะครับ เจ โอ เจ็ด อี ปะต่อไม้ประมาณนี้เลย ผ้าใบล้นๆกำลังพอดีครับผ้าใบ วัยรุ่นชอบ นี่ครับครอบเลดครอบล้อเลดครับยางใหม่หกเส้น ถังน้ำมันแจ่มๆเลยครับ คัดสีสวย หมอแบบใหม่ครับ รถต่อใหม่บ่ต้องคิดหลายครับ ครอบ ล้อเลด นี่ มีสติกเกอร์แปะยิ้ม ข้างประตูอีกครับ โอ้มือจับประตูกะชุบโครเมียม บันไดเลด ขอบกระจกหลังกะชุบครับ เล่าบันไดกระบะนี่ กระเลดครับนี่ ตัวนี้เป็นชุบ สวยแจ่มครับ ราคาน่าสนใจ เจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับ มาคุยมาถามแวะมาชมมาเลือกได้ครับ อูสุนทรการช่างครับผม รถพร้อมใส่งานนะครับเครื่องดีเกียร์ดีเป็นรถเก่านอกเด้อครับ เป็นรถเก่านอก เสียงเครื่องนิ่มแห้ง เจ โอ เจ็ด อี ครับสองร้อยสิบแรงม้า เครื่องบ่มีไอครับ นี่เลย เครื่องบ่มีไอครับ นิ่มๆ ผู้ใดสนใจหารถดับแล่นดินอยู่นะครับหน้างานเริ่มสิมาแล้ว โอ้ยกรอบป้ายทะเบียนเลทแต่งอีกตั้งหากครับ กรอบป้ายทะเบียนแต่งอีก สนใจครับกิ้งกลางเข้ามาได้ ผู้ใดสนใจรถมือหนึ่งมือสองรถบ้านครับฝากกดติดตามนำ ฝากกดติดตามไว้ครับ อู้เงาตาแตกครับ นี่ครับผู้ใดสนใจรถบ้านรถมือสองหรือว่ารถต่อใหม่รถดั้ม หกล้อแบ็คโฮครับฝากกดติดตามไว้ เดี๋ยวจะมีรถลงให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆครับราคา คันนี้ก็ตกอยู่ประมาณเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับต่อรองได้ครับผม เอกสารเล่มทะเบียนครับ ผู้ใดหาอยู่ครับด่วนๆเลย มาเลยรถต่อใหม่ครับบ่ต้องคิดหลาย รถมือสองก็ต้องเลือกแน่ รถต่อใหม่เพิ่นอาจมีระยะเวลารับประกันให้อยู่ครับ มาคุยมาถามกันได้ครับ เสียงหวานๆ เสียงอย่างแน่นอน แคป ชุบโครเมียมครับ ที่บังแดดครับ กันสาด เหล้าไฟเลด จกหน้าซาเต็ม ปัดน้ำฝนครับติด ครอบเลดครับ กันชนตียืด แต่งเต็มครับคันนี้ ผู้ใดสนใจก็มาเลือกมาหามาชมได้เลยครับบ่ผิดหวัง เจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับต่อรองได้ครับ รถต่อใหม่นี่เบิ่งบ่ยากครับ บ่คือรถมือสอง รถมือสองต้องเบิ่งละเอียดแน่อย่างน้อยแต่รถต่อใหม่เพิ่นมีประกันนำ ตาม การคุยกันเลยครับประกันเครื่องประกันเกียร์แล้วแต่คุยกันครับ ผู้ใดมาเลือกมาชมได้ครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท กดแชร์กดติดตามนำครับผม เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ